ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับไป ดักหนูป่ากันนะครับ กับดักที่เรามีนะครับก็จะเป็น ตัวนี้นะครับนี่นะครับ นี่นะครับเอาไว้ดักหนูนะครับ เราซื้อมานะครับ สำเร็จรูปเลยนะครับ มันจะแบบ งับนะครับ ก็นะครับเราก็ไปแล้วนะครับไปที่ดักหนูเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม เราจะไปหาดักกันในป่าตรงนู้นนะครับที่ตรงมืดๆนั่นนะครับหารอยหนูนะครับทางเดินหนูนะครับ เราจะไปดักกันตรงนั้นครับ ท่านผู้ชมเราเห็นกันแล้วนะครับ เห็นทางเดินหนูนะครับตรงนี้หนึ่งที่นะครับ นี่นะครับ เราจะดักกันตรงนี้หนึ่งที่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่นะครับเป็นทางเดินแบบ ใต้ต้นไม้แบบเกลี้ยงๆนะครับจะไม่มีใบไม้นะครับทางเดินหนู นี่นะครับกับดักแรกของเรานะครับท่านผู้ชมนี่ เราจะวางกันเลยนะครับเตรียมตัววางกันเลย ก่อนอื่นนะครับเราจะเอาข้าวโพดนะครับที่เราสับเป็นท่อนๆนะครับ เอามาเสียบไว้ตรง ไอ้ ปลายเหล็กนะครับเหล็กที่เราล่อนะครับ ให้กับดักมันทำงานนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาตะขอตรงนี้มาเกี่ยวกับ ไอ้ที่เราเสียบอาหารให้หนูนะครับ ก็เรามัดกับต้นไม้กันนะครับกันเพื่อมัน ไม่ให้กับดักมันหายไปนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับก็วางกับดักเป็น ที่เรียบร้อยนะครับเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะไปวางตัวอื่นกันต่อนะครับ นะครับท่านผู้ชม พอเราวางกับดักเสร็จนะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ไปกันอันอื่นต่อเลยครับ ไปหากันอื่นนี่นะครับเราก็เจออีกอันหนึ่งนะครับอีกทางหนึ่งครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ตรงนี้อีกที่นะครับมันจะวางกับดักแถวๆนี้อีกที่หนึ่ง ตอนนี้มันเรามาวางกันต่อแล้วนะครับ มัดกับต้นนี้ครับ วางไปที่เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ นะครับท่านผู้ชมที่เราวางกับดักนะครับ นี่นะครับ มาวางกันเลยในป่านะครับผม เราวางกับดักนะครับ ไปแค่สองอันอยู่นะครับ ผมเอามา ประมาณเก้าอันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือประมาณ เจ็ดอันนะครับผม เราจะไปวางกันข้างล่างนะครับบ้าง เดินลงไปเลยครับตรงนั้นนะครับ เราเจอตรงนี้อีกหนึ่งที่นะครับเราจะวางตรงนี้อีกหนึ่งที่ครับขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับที่ บางทีนะครับผมอาจจะไม่ได้ถ่ายท่านผู้ชมดูนะครับเพราะว่าผมถ่ายคนเดียวนะครับ ถ่ายคนเดียวแล้วก็มันก็ลำบากเลยนะครับ เราวางกับดักบางทีนะครับเราถ่ายเองนะครับ เพราะมันที่ ที่ตั้งกล้องนะครับมันมันไม่มั่นคงนะครับลิงนะครับ ครับก็ต้องขอไปนะครับขอท่านผู้ชมนะครับผมขอวางกับดักก่อนนะครับ พอเสร็จแล้วผมจะ บอกอีกทีนะครับตอนนี้นะครับเรามาวางกับดักสุดท้ายกันก่อนเลยนะครับ นะครับ สีส้มๆนะครับเห็นไหมท่านผู้ชม บ้านท่านผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรครับดอกอันนี้นะครับที่เอาไปแกงกับหนูนะครับ อร่อยมากเลยครับ มันจะขมๆนะครับ ผมไม่รู้เขาเรียกเป็นดอกอะไรครับ เราไปเก็บกันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับท่านผู้ชมเราวางกับดักเสร็จที่เรียบร้อย ตอนนี้นะครับในป่าก็มืดหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราไปตรวจเช็คกับดักวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนเช้าๆนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็พอแค่นี้กันนะครับ ขอบคุณครับ
ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเช้านี้นะครับเราจะไปดู กับดักที่เราวางไว้เมื่อวานนะครับ ก็ไปกันเลยครับ นี่ครับตอนเช้าๆนะครับ แถวบ้านผมนะครับโหหนาวมากเลยอากาศตอนเช้าๆนะครับ เราวางกับดักเมื่อวานนะครับแถวป่าตรงนู้นนะครับ มาถึงป่าแล้วนะครับ ไปดูกับดัก อันแรกนะครับว่าเป็นยังไงครับผม โอ้ไม่กินนะครับท่านผู้ชม อันนี้นะครับไม่ติดนะครับ อันนี้ก็ไม่ติดนะครับ ไม่มีอะไรมาแตะต้องเลยนะครับ ติดตรงนี้หนึ่งอันครับ ติดตรงนี้หนึ่งอันครับ นี่เห็นไหมครับ ตัวนู้นนะครับนู่นครับ น่าจะติดขานะครับ ดูครับ นี่นะครับท่านผู้ชมตัวนี้ติดหางนะครับนี่นะครับ นี่ติดหางนะครับ นะครับแต่กินอาหารไปหมดเลยนะครับดูนะครับ เกลี้ยงเลยนะครับเม็ดข้าวโพด มันก็หายไปเกลี้ยงนะครับ แต่ไม่ติดนะครับ ตัวนะครับท่านผู้ชม ติดตัวนี้ตัวนะครับตัวใหญ่มากเลย นะครับ นอนกลิ้งตรงนั้นนะครับดูอาหารตรงนี้นะครับอาหาร นี่นะครับ ตัวที่เราได้นะครับ ติดคอแล้วนะครับ ตัวใหญ่มากๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็ไม่ติดนะครับกับดักตัวสุดท้ายนะครับเนี่ย ดูครับกินอาหารเลย เต็มไปหมดนะครับกับดักไม่ทำงานนะครับ ก็เราเช็คดูกับดักเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับกับกับดักของเรานะครับ ติดนะครับ สองตัวนะครับแล้วก็ที่กับดักที่ไม่ทำงานนะครับที่ ไม่ทำงานที่กินไปนะครับที่หนูมันกินไปหมดไปสองอันนะครับ แล้วก็ที่ไม่กินเลยครับ โหหลายอันมากเลยครับ นี่ครับเราได้ หนูสองตัวครับ
กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยทุกท่านนะครับผมเช้านี้นะครับเราจะมา คั่วนะครับคั่วหนูป่านะครับที่เราดักได้นะครับ ทำเมนูคั่วหนูป่านะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาลอกหนังหนูนะครับ ลอกหนังออกแล้วก็ ผ่าท้องเอาขี้ออกเลยครับ ลุยกันเลยครับ ลอกหนังออกเลยนะครับ เผาทิ้งเลย แล้วก็ผ่าท้องเลยนะครับ นี่ครับกระเพาะหนูนะครับมันกินข้าวโพดนะครับเหลืองๆนะครับตรงนี้ ทิ้งเลยนะครับ เราจะเอาไส้มันออกหมดเลยนะครับเรายังไม่กินนะครับ เครื่องในไส้มันนะครับ เราจะกินแค่ตับมันก็พอแล้วครับ ตัวนี้ก็ตัดทิ้งนะครับ โอเคนะครับ ผมขอทำต่อก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ลอกหนังกับเอา ขี้เอาไส้ออกเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราจะไปล้างน้ำนะครับแล้วก็ไป หั่นเป็นชิ้นๆนะครับพร้อมที่จะ คั่วนะครับ ไปก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ เรานะครับล้างหนูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาหั่นกันเลยนะครับท่านผู้ชม เลยกันนะครับ ช่างมันได้มา เราลาบไปมันเละๆนะครับ ก็จะคั่วนะครับให้มันหอมๆกับคั่วกับสมุนไพรพวกนี้ครับ ส่วนหัวพวกนี้นะครับพวกนี้เราเราไม่เอานะครับ เราไม่เอานะครับเรา นี่นะครับ หน้าตานะครับเราลาบอยู่นะครับตอนนี้
นี่นะครับลาบหนูเสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับนี่หน้าตาออกมาแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราจะไป ตำเครื่องเทศก่อนก่อนนะครับ กระเทียมอะไรนะครับไว้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราแกะกระเทียมใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ไปให้หมดเลยครับ แล้วก็โขลกนะครับ อันนี้โขลกกระเทียมละเอียดเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้เราก็ ใส่เกลือลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย ทำให้ละเอียดเลยครับ แล้วก็ตามมาด้วยต้นต้นหอมนะครับ ใส่ลงไปนะครับ ก็โขลกนะครับ โขลกโขลกให้ละเอียดนะครับ ตอนนี้นะครับ แกะหอม จีนนะครับ หรือหอมญี่ปุ่นไม่รู้นะครับ อันนี้หอมจีนหรือเปล่า แกะลงไปนะครับ แกะก่อนนะครับ แกะแล้วมาหั่นนะครับ หั่นหอมหัว หอมจีนเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปทำกันล้างแล้วนะครับ แล้วก็เราจะไปตั้งกระทะแล้วก็คั่ว เครื่องเทศ กับเนื้อหนูป่ากันเลยครับ ตอนนี้ใส่น้ำนะครับมาล้างหอมจีนกันนะครับ ใส่น้ำนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราไปตั้งกระทะแล้วครับ ตอนนี้เราจะไปตั้งกระทะแล้วก็พร้อม คั่ว เครื่องเทศกับหนูเลยนะครับ ตอนนี้นะครับคั่วไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ หน้าตา หนูครับ เนื้อหนูนะครับ ที่เราเอามาคั่วนะครับกับสมุนไพรเครื่องเทศนะครับ ครับ ได้ที่เลยนะครับ ใส่หอมจีนลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับลงไปเลย ลงไปแล้วนะครับ ลงไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ คั่วต่อเลยนะครับ
เป็นลาบเลยนะครับ มันเหมือนลาบอีสานเลยนะครับดูไปนะครับ นะครับใส่ใบมะกรูดลงไปนะครับมะกรูดนะครับ ลงไปแล้วนะครับ คั่วต่อครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับตามมาด้วยผงนัวนะครับ อายิโนโมโตะนะครับ ใส่ลงไปเลย โอเคนะครับพอนะครับ แล้วก็คั่วนะครับ คนๆให้เข้ากันนะครับ ให้เครื่องเทศแล้วกับเนื้อทางไหลแหล่นะครับเข้ากันนะครับ เอาไปชิมดูนะครับว่า ได้หรือยังนะครับ อร่อยครับ หนูคั่วของเรานะผมคิดว่ามันได้ที่นะครับคือมันสุกแล้วนะครับปรุงเรียบร้อยนะครับอร่อยมากนะครับรสชาตินะครับ ตอนนี้นะครับเราจะตักใส่ภาชนะนะครับ แล้วก็ จะใส่ข้าวลงไปเราจะมาชิมกันดูนะครับว่าจะ รสชาติจะประมาณไหนนะครับถ้ากินกับข้าวแล้วนะครับ โอเคนะครับตักข้าวเลยครับ นี่นะครับคั่วหนูของเรานะครับ ดูหน้าตานะครับสักก่อนนะครับน่าจะอร่อยน่าดูนะครับกับข้าว หอมๆนะครับ เรามาทานกันนะครับท่านผู้ชม อืม อร่อยมากครับ อืม อธิบายไม่ถูกครับ เหมือนกับลาบทั่วไปนะครับ ลาบที่เราซื้อนี่นะครับเกลี้ยงจานนะครับ นี่นะครับถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่า ลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่ผมลงนะครับถ้าท่านผู้ชมมีคำแนะนำอะไรนะครับ ให้คอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็คลิปกัน ดักหนูป่าเอามาคั่วนะครับก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ